สวัสดีครับ ผมช่องไอปาดหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ ผมได้สั่งเป็นตัววัดแรงดันท้ายรางนะครับ ใส่ใน navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ จริงๆก็คือปี สองพันเจ็ด ก็ใส่ได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เนาะ ตัว ดี สี่ ศูนย์ เจ็ด ใส่ได้นะครับ ที่ผมอ่านสอบถามร้านมานะครับ ก็อันนี้จะแกะให้ดูนะครับ ราคา หนึ่งพัน ถ้วนนะครับที่ผมสั่งมานะครับนี่นะครับ จากกล่องนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ แกะออกมาแล้ว แพ็กเกจถือว่ามาดีมากนะครับ ก็อันนี้เป็นของแบรนด์ A A นี่ครับ ATP นะครับ ATP Racing นะครับ หรือว่าชื่อใจคือ เอ้ ปลาทูนะครับ เป็น เอ่อสำนักแต่งถือว่าดังนะครับ อันดับน่าจะดังอยู่พอสมควรนะครับ ราคาก็สูงอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือของเก่าผมก็เคยสั่ง สั่งมาชุดหนึ่งก็คือมันคิดว่าแรกๆอยู่นะครับ เอ่อสองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทครับ ก็คือสั่งมาทีนี้มีปัญหาใช้ไปแล้วตัวเลขมันเพี้ยนแล้วนะครับ ทีนี้พอสตาร์ทรถแล้วมันก็ใช้ไม่ได้เนาะ ผมก็เลยสั่งตัวใหม่มา ก็เลยอันนี้ก็เลยเอามารีวิวตัวที่สองให้ดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองแกะอีกชั้นหนึ่งนะครับครับนี่นะครับ สายหุ้มมา นี่เนาะ ตัวปลั๊กนะครับ นี่จะเป็นคราบกาวนะครับที่ติดมาเนาะ นี่ตัวที่ติด ดูค่านะครับ อันนี้จะเป็นจอ LED สีแดงนะครับ ตัวนี้รับประกัน หก เดือนนะครับ ของ ATP นะครับ เอ ปลาทูเนาะ ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งใช้งานเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ราคาก็คือผมซื้อมาจริงๆราคาเต็มมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ทีนี้ผมซื้อมาเป็นตัวลดนะครับ ลดราคาเนาะ ก็เลยพัน พันถ้วนแล้วกัน นี่เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าติดตั้งรีวิวเดี๋ยวผมดู อ่า เอามาให้ชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ